ก็พีรพีพันธ์ค่ะคุณผู้ชม ช่วงนี้ข่าวเรื่องของกำนันก็ดีอบตก็ดีเนี่ยเยอะเหลือเกินนะคะคุณผู้ชมค่ะล่าสุดมีเรื่องราวของอบตเฉาเกิดขึ้นอีกแล้ว
ครับ
แต่จะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไปติดตามกับคุณนิวณัชชานะคะใน Virtual Reporter Power by AIS ห้า จี ค่ะ
สวัสดีคุณยุคนคนรับพิพัฒน์รวมไปถึงท่านผู้ชมด้วยนะครับจำกันได้ไหมครับว่าเราเคยมีเคสหนึ่งที่ผู้ช่วยการคลังอบตอาจสามารถเนี่ยเขาใช้ลากิจยาวนับเดือนแล้วก็ไปเป็นผีน้อยที่เกาหลีนะฮะล่าสุดมีเจ้าหน้าที่อีกรายหนึ่งทำงานที่นี่เหมือนกันเลยลางานร่วมสองเดือนไปแต่งงานไปลาเที่ยวลากันว้าวุ่นเลยทีนี้จุดเริ่มต้นมาจากเพจปฏิบัติการหมาเฝ้าบ้านครับโพสต์แฉข้าราชการรายนี้เป็นหัวหน้าสำนักปลัดอบตอาจสามารถจังหวัดร้อยเอ็ดลาพักผ่อนเนี่ยรวดเดียวตั้งแต่ สิบห้า มีนาคมจนถึง เจ็ด พฤษภาคมท่านผู้ชมจากนั้นลากิจต่ออีกจากวันที่ แปด ถึง สิบเอ็ด พฤษภาคมถ้านับเฉพาะวันทำงานราชการก็ล่อไปแล้ว สามสิบห้า วันท่านผู้ชมกลับมาทำงานไม่กี่วันก็ลาอีกแล้วคราวนี้ลากิจ หกถึงยี่สิบ มิถุนายนลาไปแต่งงานกับสามีที่เป็นออสเตรเลียครับซึ่งก่อนหน้านี้เธอลาไปหาสามีเที่ยวไปเที่ยวมาพอช่วงโควิดเนี่ยล็อกดาวน์ก็ใช้โอกาสอยู่ยาวๆกับสามีร่วมสามเดือนครับก่อนที่เจ้าหน้าที่ช่วยทำเรื่องลาย้อนหลังให้อีกล่าสุดนายอนุชาพึ่งบุญศรีนะครับผู้อำนวยการสำนักงานปปชจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยให้คณะไต่สวนลงพื้นที่ไปยังอบตอาจสามารถเพื่อสอบถามข้อเท็จจริงและเรียกร้องดูหลักฐานในการลางานบอกว่าเป็นไปตามระเบียบหรือไม่ครับซึ่งเจ้าหน้าที่บอกว่าต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนถึงจะสรุปได้ว่ากระทำผิดจริงหรือไม่ด้านของนางสาวภกามาศหัวหน้าสำนักงานปลัดอบตอาจสามารถที่ถูกพาดพิงบอกว่าตนเองได้ลาไปต่างประเทศจริงครับเพื่อพาลูกชายไปพบสามีที่เป็นนักธุรกิจที่ออสเตรเลียและก็ส่งลูกไปเรียนหนังสือที่นั่นด้วยเธอยืนยันนะครับว่าเขาก็ได้ใช้สิทธิ์ลาอย่างถูกต้องตามระเบียบแหละเนื่องจากได้สะสมวันลาไว้และก็ใบลาก็ได้รับความเห็นชอบจากทั้งนายกอบตและก็ปลัดอบตเป็นที่เรียบร้อยไม่หนักใจกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นหรอกครับขณะที่พันอากาศเอกสรายุทธสุ่มมาศนะครับปลัดอบตอาจสามารถระบุบอกว่าตามระเบียบราชการเนี่ยถ้าอายุงานเกินสิบปีสามารถสะสมวันลาได้ถึงสามสิบวันนะครับซึ่งหัวหน้าสำนักงานปลัดคนนี้ก็ยื่นใบลาเนี่ยตามระเบียบส่วนประเด็นที่ลาครบสามสิบวันแล้วก็ยังไม่กลับมาทำงานเกิดจากไม่มีเที่ยวบินเจ้าตัวก็จึงโทรแจ้งนายกอบตและตนเองเพื่อขอลาเพิ่มซึ่งก็เป็นเหตุสุดวิสัยจึงอนุญาตให้ลาเพิ่มได้ครับลองไปฟังเสียงครับ
พักผ่อน
ตามปกติพักผ่อน
สามสิบวัน
สามสิบวัน
ทำการ
ส่วนอีกห้าวัน
เป็นลากิจ
แต่เขาก็กลับมาทำงานตามปกติหลังจากลาแล้วใช่ไหมฮะไม่ได้มีการต่อเนื่องเกินเลยกว่านั้น
ก็มีต่อเนื่องนิดหน่อยครับเพราะว่าเขาเครื่องเที่ยวบินไม่มี
อืม
นะครับเขาเลยกลับมาช้าอยู่ที่ สามวัน
อ๋อ
นะครับเขาเลยก็เขาแจ้งโทรศัพท์ทางผู้บริหารแล้วนะครับประสานงานกับผู้บริหารแล้วว่าเครื่องบินไม่มี
อืม
เครื่องบินมีวันที่สิบเอ็ด
อ๋อ
สิบเอ็ด นะครับเขาก็ได้เดินทางกลับมาได้วันที่สิบเอ็ดนะครับผู้บริหารก็พิจารณาแล้วเนื่องจากเครื่องบินไม่มี
อืม อ๋อก็ไม่ถือว่าบกพร่องต่อการปฏิบัติภารกิจ
ครับแต่เขาต้องกลับมาก็ต้องมาเขียนเวลาเพิ่มให้มันครบ เขากลับมาเขาเขาก็มาลงเวลาเพิ่ม
ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องผิดปกตินะครับ
ครับ
ส่วนกรณีที่มีคนสงสัยเรื่องของการนับวันลายืนยันนะครับว่าการลาเนี่ยจะนับรวมเฉพาะวันที่ทำการครับโดยไม่นับรวมวันหยุดซึ่งเมื่อเป็นไปตามระเบียบนี้ก็ไม่น่าจะมีความผิดโดยจะยื่นเอกสารทุกอย่างให้ปปช.ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงต่อไปครับท่านผู้ชมต้องบอกว่าเคสผู้ช่วยการคลังที่บินไปเป็นผีน้อยเนี่ยเขาล่าสุดเนี่ยมีผลสอบเบื้องต้นแล้วนะครับพบผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดหกรายด้วยกันที่คอยช่วยเหลือทำเรื่องลาให้และก็ต้องติดตามกันต่อว่าบทสรุปเนี่ยจะเป็นอย่างไรนี่คือทั้งหมดของช่วง Virtual Reporter Powered by AIS ห้า จี ครับ